สวัสดีครับ วันนี้มี GoPro 9 นะครับ มาให้ดูนะครับ ก็จะมีรอยอยู่นะครับนี่ เห็นไหม ตามพวกนี้ แต่ตรงเลนส์ไม่มีนะครับ ตรงเลนส์นี่ใสปิ๊งเลยนะ ตรงเลนส์ไม่มีรอยนะครับ จะมีเลนส์เนี่ย จะมีรอยข้างๆเนี่ยนะครับ แต่เลนส์เนี่ยใสปิ๊งเลยนะครับนี่ ตรงอื่นก็รอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับ อันนี้มีติดฟิล์มกันรอยไว้ด้วยนะครับนี่ นี่ครับ มีขาจับเลยนะครับ นี่ ตรงนี้จะมีเคสด้วยนะ ลืมบอกแบต แบตก็จะเริ่มบวมๆนิดนึงนะครับ นิดเดียว ไม่มากครับ ก็คือเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ละนาทีอะครับ เฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ละนาที มีเคสด้วยนะครับ ตรงนี้มีเคสด้วยนะ อยากดูอะไรอีกไหมครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ ใส่แบตเข้าไปครับ GoPro 9 เลยนะครับตัวนี้ GoPro 9 เลย สวยๆนะครับ โอเคนะครับ ให้ดูอีกรอบครับ นี่ครับ GoPro 9 สวัสดีครับ